สวัสดีครับ เดินก่อนนะครับ ก็ขึ้นสูงครับ แล้วตามด้วยตัวนี้ คู่ต่อสู้เปิดเป็นย่อนะครับ ย่อผสมมุมคู่นะครับ รูปนี้ ผมเปิดแบบนี้ครับ จะเล่นเป็นอีปุ้มก็ได้นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม หรือมาตรฐาน ยี่สิบหก ยี่สิบสาม ทรงนี้เราแปลงเป็นมาตรฐานนะครับ ดีที่สุด โอกาสชนะสูง ไปตัวนี้ครับ จะเจาะนะครับ ยี่สิบ สิบหก เจาะสอง คู่ต่อสู้ต้องหลบ สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก ครับ เตรียมนะครับ ยี่สิบ สิบหก ต่อมาแบบนี้ไปครับ สามสอง ยี่สิบแปด จังหวะนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้ให้เราต่อลงไปครับ ยี่สิบสี่ สิบเก้า ต่อแบบนี้ครับ ไม่ต้องกลัวแทรกกิน จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้แทรกกิน สิบเอ็ด สิบห้า เราเดิน ยี่สิบ สิบหก นะครับ ให้กินไปเลย พอคู่ต่อสู้กินเราเดิน ยี่สิบสอง สิบแปด กินสอง ตามทันไหมครับ ถ้าแทรก สิบเอ็ด สิบห้า เรา ยี่สิบ สิบหก คู่ต่อสู้ไม่แทรก เราก็ต่อไปเข้าฮอตครับ ก็ได้กินฟรีนะครับ หนึ่งตัวแน่ๆ คู่ต่อสู้ยอมแพ้คู่ต่อสู้ย่อ ก็ยังไม่รีบขึ้นนะครับ จังหวะแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้จะ สิบแปด สิบห้า พังสองเราครับ ทรงนี้ ให้เราหลบไปก่อนครับ สิบเอ็ด สิบหก เป็นทรงกรรไกรขาเดียวนะครับ คู่ต่อสู้ จังหวะนี้ให้เราเดินเก้าไปสิบสาม หลอกนะครับถ้าคู่ต่อสู้แทรกเข้ามา ยี่สิบสี่ สิบเก้า เราสวน สิบสาม สิบเจ็ด คู่ต่อสู้เห็น กดเข้าไปเลยครับ สิบ สิบห้า จังหวะนี้คู่ต่อสู้ต้องต่อนะครับ ยี่สิบสาม สิบเก้า กินกิน แล้วเราเอา สองมาเจ็ดจับกินนะครับ ไปกระดานจะชนะ แต่คู่ต่อสู้ พลาดง่ายนะครับแบบนี้แพ้ง่าย ไปครับ ตรงนี้เราเดินห้าไปเก้าก่อนนะครับเปิดเป็นทรงดาว สิบ สิบห้าเป็นสามตัวเรียง คู่ต่อสู้ก็เล่นเป็นสามตัวเรียงครับ ตรงนี้ แปดสิบสองก็เล่นได้นะครับ แต่ก็ ลุยไปเลยครับ สิบ สิบสี่ คู่ต่อสู้ออกตัวนี้ไม่ดีนะครับ เราเดินแบบนี้ คู่ต่อสู้ทำยังไงครับ ต่อแบบนี้เราไปเข้าฮอตครับ ยังเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเข้าคู่ต่อสู้ปล่อยให้กิน ต่อทิ้งครับ เดินก่อนครับเปิดเป็นหมากมาตรฐาน คู่ต่อสู้กองโจร แต่เปิดเป็นกึ่งๆนะครับ จังหวะนี้ ถ้าเราเดิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบ คู่ต่อสู้จะต่อลงมาครับ สิบหก สิบเก้า ไปแบบนี้ครับ ลุยเข้าไป ต้องหลบนะครับ ไม่งั้นเราไปเข้าฮอต จังหวะนี้คู่ต่อสู้เดิน เก้าสิบสี่ นี่ เข้าทางนะครับ เก้าสิบสี่ เรา สิบห้า สิบ นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง สิบเจ็ด ทิ้งล่มกินสามต่อนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ถ้า เก้าสิบสี่ เราโยน สิบห้า ไปสิบ คู่ต่อสู้เห็นครับ ตรงนี้ ให้เรา ต่อฐานออกก่อนนะครับ สิบสอง แปด แล้วก็วิ่งไปเข้าฮอต คู่ต่อสู้จับกินไม่ได้นะครับ จับกินเราปล่อยให้กิน เดิน สาม สอง ยี่สิบแปด แล้วก็ยิงสาม คู่ต่อสู้เส้น ตรงนี้เรา เข้าฮอตไล่กินเลยครับ คู่ต่อสู้ฆ่าฮอตไม่ได้นะครับ โอเคครับ